ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อาจารย์ตัวเองวันนี้นะครับผมช่อง Maroxn มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวของเราหรืออยากเป็นนายทุนสีเทาต่างๆนะครับผมโดยเรามี3ระดับเป็นพี่ชายใหญ่เสี่ยและนายทุนสีเทานะครับผมสำหรับนายทุนจีนนะครับผมก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายต่างๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวของเรานะครับผมก็สามารถกดติดตามได้นะครับเริ่มต้นแค่35 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วมาเป็นครอบครัวความเบียวเดียวกันนะครับผมไว้เจอกันครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเส้นทางเม็ดส้ม Sinestrea คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนที่ผมอัดเสียงก็คือวันที่1เดือน2นะครับ ผมติดเม็ดส้มเรียบร้อยแล้วครับ คนดูก็ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม ก็ ติดผมติดแล้วครับ ตอนที่เล่นก็รู้สึกว่า ก็เบื่อครับ มันน่าเบื่อครับคนดูแล้วก็ เล่นโหมด COV อย่างเงี้ยผมก็ต้องไปเล่น support ครับ เพื่อจะหาห้องเร็วนะ ถ้ากดแต่ jungle กดแต่ carry อย่างเงี้ยมันก็แบบหาห้องช้าครับคนดู ก็โอเคครับกว่าจบมาได้ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ได้เก็บเม็ดส้มจริงจังครั้งแรก ก็จำไปจนตายแล้วครับคนดู ประ <laughs> สบการณ์นี้ก็นั่นแหละครับ ก็ เดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปสอนเล่น Sinestrea ฉบับ 2025 นะครับ หวังว่าคนดูจะติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องผมก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ คนดูก็หวังว่าจะ support กันตลอดนะครับ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆครับคนดู ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นแบบดึงดราม่านะช่างมันเถอะครับคนดูก็ดูแค่ดูคลิปผมแล้วก็เล่นเก่งขึ้นก็โอเคแล้วครับคนดูประมาณนี้ก็ เกมนี้ที่ผมหยิบซินมาเพราะว่าผมเจอตัวของป่าเป็นอ้อยแล้วก็ offlane เป็นตัวของหยาดนะครับ แล้วก็เนี่ยเจอโรมมิ่งเป็นตัวของช้างใช่ไหมคนดูมันเลยเล่นได้นะตอนนี้ผมเลยหยิบมานะตอนนี้ผมก็ใครแล้วก็ทำการเพิ่มซัมโบใส่ตัวของช้างเลยละกัน เห็นไหมครับ คนดูแล้วก็ช่วงนี้เห็นโบบารอนมันเป็นกระแสนะครับ คนดูเล่นเล่นแบบเจอทุกตาเลยคนดูมัน ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวมันเก่งสเกลไหนอะผมก็ไม่เคยลองเล่นนะครับคนดูแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นอย่างเงี้ยคือเขาจะเอาไป offlane เอาไปป่าแล้วก็เอาไปกลางนะครับบางทีเขาก็ flex ไป carry ได้คือแม่งแบบ เกือบได้5ตำแหน่งอะขาดแค่โรมมิ่งอะซึ่งก็ไม่รู้นะว่าแบบมีคนเล่นโรมมิ่งยังนะไอตัวของโบบารอนอะ ตัวมันแบบไปได้หมดเลยอะตอนนี้ผมก็ตีตัวของมังกรเสร็จแล้วใช่ไหมครับคนดูผมก็เก็บตัวของ Frostbite ไว้นะครับเอามาเวทตัวของบูฝั่งตรงข้ามนะครับคนดูจังหวะนี้นะผมก็ติ๊กให้ตัวของตีมี่มันเล่นนะครับเพราะว่าตัวเรามีตีมี่กับตัวของอีกี้ใช่ไหมต้นเกมเราเก่งอยู่นะครับไม่ถือว่าอ่อนนะครับคนดูเพราะงั้นผมเลยติ๊กให้เพื่อนที่จะเล่นนะครับ เล่นเธอไฟหน่อยเฮ้ยตีมี่เล่นเลยเล่นเลยสลันเล่นเลยจังหวะนี้ผมก็เข้ามาค้ำสามนะครับจังหวะนี้โอ้โหขออนุญาตนะครับจังหวะนี้ก็ขออนุญาตเฮ้ยไอ้เฮียมูลาดโอ้โหก่อนมึงจะสับกูจะตายกูเกือบตายครับคนดูจังหวะนี้ถ้าผมตายนะมูลาดเจอกันในชั้นศาลผมบอกแค่นั้นแหละไอ้เฮียดูดิเมื่อกี้เกือบตายอ่ะคนดู ใช่ไหมเนี่ย มีกลิ่นว่ะแต่ก็ยังรอดมาได้นะโอ้โหบุญพาวาสนาส่งให้กูได้แต้มจริงๆนะเนี่ย แล้วก็เวลาเล่นซินอย่างเงี้ยคนดูก็พยายาม เขาเรียกว่าไงมีสติตลอดเวลานะครับในการที่จะเล่นดูดเลือดคืนดึงเลือดกลับเวลาตี5-2ไปหรือว่าเราจะกดแลกเลือดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีสติจังหวะกดแลกเลือดอย่างเงี้ย Sinestrea ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับตายยากมาก ประมาณนี้นะครับคนดูก็ที่อยากจะฝากไว้เอาจริงส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็น่าจะเล่นแบบเขาเรียกว่าไงรู้เทคนิครู้วิธีการเล่นซินเป็นแล้วแหละเหลือแค่ว่าทุกคนไปลองเล่นไปลองฝึกกันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำคลิปสอนเยอะแล้วครับคนดูเล่นซินอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไม่รู้นะครับว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นบ้างนะครับแบบไปสอนตัวอื่นบ้างอะไรเงี้ย คือผมอาจก็ จะพูดยังไงเดี๋ยวผมก็เล่นตัวอื่นอาจจะไม่ได้ช่ำมากไม่ได้เก่งมากแต่ผมก็พอจะมี basic ในการเดินเกม basic ในการอ่านเกมอะไรเงี้ยเอาไว้ให้คนดูได้ฝึกใช้กันนะครับ ก็หวังว่าคนดูจะ support กันต่อนะครับถึงแม้แบบวันข้างหน้าผมจะไม่เล่นซินแล้วก็หวังว่าคนดูจะดูกันต่อนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมก็มาทำการ wait ตัวของ blue ฝั่งตรงข้ามอีกรอบนะครับแล้วผมก็รอ smite ลานนะครับโอเคจังหวะนี้ก็ chill ตรงนี้เราเล่นได้นะครับเพราะว่าตัวของผมยังมี red อยู่นะครับแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ได้เพื่อนได้เลยได้เลยจังหวะนี้ได้เลยจังหวะนี้ผมข้อ2ใส่ตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็การบูมมาซัมโบโอ้ยเหลือ1โอเคแต่ก็ยังได้นะครับปิดสกอร์ไปเป็น double kill ของตัวอิกกี้ ช็อตเมื่อกี้ผมรีบแลกเลือดใส่ตัวของไวโอเลตนะครับเพราะว่าผมจะทำการซีซีใส่มันนะครับเพื่อจะทำการตีฟรีนะอุ้ยจังหวะนี้เฮียบอกว่ารอน อย่าเลื้อนอย่าเลื้อนพวกกูมีกันเยอะ อย่าเลื้อน แปลกๆคนดูโอเค ยังได้ very good ตอนนี้แล้วก็อาจจะทำการรีบวนไปฟาร์มตรงเลนใหม่นะครับเพื่อจะทำการ gank อีกรอบนะครับคนดูเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็เป็นงานนะครับมาตัดฟ้าคืนนะโอ้ยจังหวะนี้โอ้โห เหลือหนึ่งเอา แอบดาวเลยอ่ะคุณดูมีกลิ่นเลยไม่เป็นไรครับ เล่นพลาดกันได้ครับคนดู จังหวะนี้ผมก็รีบฟาร์มตัวของเลนนะครับเพื่อจะไปรับตัวของเลนกลางนะครับช่วยตัวของอิกกี้นะถ้าอิกกี้มาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยถ้าอิกกี้มาทันผมก็ทำการ take ด้วยกันนะครับน้องคนดูโอ้น้องเฮียอะไรล่ะประมาณนี้ครับตอนนี้ ผมก็รีบวนไปตัวของ offlane นะครับเพื่อจะไปเก็บตัวของหยานนะครับแต่วันนี้เพื่อนบวกได้เพื่อนบวกเลยบวกเลยเพื่อนบวกเลยมูลาดบวกเลยเพื่อนบวกเลยจังหวะนี้ คนดูว่าไงอะจังหวะนี้ชิวๆไม่คิดลายโซโล่คง solo queue กันไป ตอนนี้มูลาดกลับบ้านไปสวยมูลาดโอเคมูลาดกลับดีๆกลับสวยตอนนี้แล้วก็ใครใส่ตัวของช้างนะครับแล้วก็ทำการ dash ขึ้นหน้าไปนะครับแล้วก็ทำการบูมมาซัมโบอู้หู หวานเจี๊ยบอาโมจิเจล double kill ชิวๆไม่คิดไร ขอแค่ Sinestrea ได้ไคอ่ะ เป็นไงล่ะครับคุณดู พลังทำลายล้างอ่ะ มันสูงมากท่าสองอ่ะจังหวะปลาลงพื้นอ่ะ ภัยที่แบบระดับหมอลำอ่ะคนดู จังหวะนี้เราอาจจะไปทำการ invade ตัวของเลสฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็อาจจะไปทำการย้ำเลนบนต่อนะครับเพราะว่าตัวเราสามารถชนะตัวของหยาดได้นะครับคนดูโอเคไหมแต่ถ้าไม่ไหวเราก็ต้องกลับนะครับอย่าฝืนนะครับจังหวะนี้เรามีโอกาสเสีย shutdown นะถ้าเสีย shutdown อย่างเงี้ยโอกาสที่ฝั่งเขาจะฟื้นฟูการเงินกลับมาก็มีโอกาสสูงนะครับเพราะงั้นเราก็ทำการเอาชัวร์ดีกว่าอย่าไม่กลับแบบ บอกให้กลับไม่กลับอ่ะไม่ฟังกันเลยอ่ะอ้ายโอ้ย โอ้โหคนดูเหลือหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยผมคิดว่ามันตายเลยเว้ย โอ้คนเสียดายว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาเลนกลางต่อ ตอนนี้ผมก็ทำการตี slow แล้วโอกิ้งหน้า ไวโอกิ้งหน้าทันไหมนี่ตอนนี้ผมก็คล้ายใส่ตัวของไอตัวช้างก่อนนะครับแล้วก็ทำการบูมซัมโบใส่ตัวของช้างแล้วก็ทำการเก็บ kill ใส่ตัวของไวโอเลตแล้วก็การแลกเลือดใส่ตัวของโบบาลอนแล้วก็ทำการปิดสกอร์เลยละกันดึงเลือดคืนแล้วก็ตีสู้เลยละกัน double kill กันไป ชิวๆไม่คิดไรจังหวะนี้ขออนุญาตทำการตีป้อมกลางเลยละกันนะครับคนดูโอ้โหแล้วคาเฟ่ skin ใหม่ คาเฟ่ skin ใหม่โอ้โหเวอร์จัด ขออนุญาตนะครับเล่นกลางไม่กลับเองตายพี่บอกให้โอ้โหดูดิผมตี slow โคตรแรงอ่ะคนดูโอ้โหแล้วผมเป็นซัมโบ้ท่าสองใส่ตัวของหยานะครับแล้วก็ทำการตีป้อมกลางได้แค่ครึ่งหลอด ประมาณนี้ครับคนดู จังหวะไหนนัวๆหน่อยจังหวะ fight เยอะๆอะไรเงี้ยผมอาจจะเพิ่ม speed ในการพูดนะครับเพื่อให้ผมสามารถเก็บ detail ของ fight นั้นได้นะครับคนดูจะได้รู้นะครับว่าแต่ละช็อตผมคิดอะไรนะโอเคไหมประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็มาทำการวนฟาร์มอีกรอบนะครับเพื่อทำการเก็บเงินนะครับ เหมือนที่ผมบอกตอนหลังนะครับคนดูเมื่อเกมเรานำอ่ะแล้วเรามีโอกาสฟาร์มอย่างเงี้ยเราก็มาฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มหาของเขาเรียกไงฟาร์มหาเงินฟาร์มหาของนะครับเอาไปตบฝั่งตรงข้ามนะครับดีกว่าการที่เราไปออแบบแกล้งบ้าจะบวกอย่างเดียวอ่ะอย่างนั้นมันถือว่าไม่ค่อยดีนะครับคนดูเราเอาชัวร์ดีกว่าโอเคไหม จังหวะนี้ไม่เข็ดไม่จำจริงๆนะไอ้หยาเนี่ยขออนุญาตเลยนะครับคนดูปิดหน้าปิดหลังเรานั่นล้ำหลัง มันรอดใช่ไหมโอเคมันรอดแต่ก็ไม่เป็นไรครับคนดูจังหวะนี้ก็ทำการ invade นะครับเลนกลาง หวานเจี๊ยบอามูจิเยลขออนุญาตนะครับเลนกลาง สามตัวเนาะขอแค่ได้ตีหนึ่งทีตี slow แล้วผมตีโดนแล้วไงขออนุญาตนะครับไวโอเลต เอเวอร์การ์เด้น ไกลเกินนะโอ้ยไอ้เหี้ยมันลำบากอย่างว่าชีวิต ตีใครไม่ตายเลยอ่ะคุณดูโอ้แต่ไม่เป็นไรนะครับเราได้ไวโอมาอยู่อีกี้เอาให้ ตรงนี้ก็ขออนุญาตโยกนะครับ อีกี้เอาให้สองตัว ขออนุญาต เลนกลางก็ทำการบีบ map นะครับจังหวะนี้ผมอาจจะทำการตีป้อมกลางเสร็จแล้วใช่ไหมคนดูแล้วอาจจะฝืนเอาบาร์แดกกลางแล้วครับแล้วก็วนกลับไปตีตัวของดาร์คสเลเยอร์นะครับอันนี้จะเป็น macro ที่ผมเล่นนะจังหวะนี้ผมก็แดนหลบ ชิวๆไม่คิดไรแล้วก็ออกเป็นไงครับคนดูถ้าตรง step การเล่นจังหวะคิดของผมเป็นไงคิดเร็วทำเร็วนะครับเล่นซินน่ะผมบอกให้ขออนุญาตนะครับเลนลงเลนล่างเลนกงเลนกลางตอนนี้ผมก็ทำการกดแลกเลือดยำๆนะครับเพื่อทำการแลกเลือดนะครับจังหวะที่มันจะมาตีเรานะแล้วก็ทำการบูมซัมโบใส่ตัวของเอา กูโดนคนดูโอ้เขาจะอะไรกระแตกมันจะไปแขนไม่ลงกันวะอะไรอ่ะ โอ้โห โดน ulti ไวโอกูแตกเลยคนดูว้าเหี้ย คิดว่าสกอร์จะ clean แล้วนะครับคนดูสุดท้ายกูก็ตายจนได้ไอ้เฮียนี่แหละครับประมาทนะเมื่อกี้ ผมฝืนที่จะตีป้อมล่างนะเห็นไหมคนดูผมตายเลยเห็นไหมดีนะเกมมันนำเยอะอะไม่งั้นผมซวยนะครับไปเสีย shutdown ให้ไวโออะตอนนี้เห็นไหม ผมเลยทำการตีตัวของมังกรต่อนะครับคนดูเพื่อนเราไอตอนที่ผมตายอะเพื่อนเราเอาตัวของ Dark ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำการเอา2 buff เลยนะครับคนดูเกมนำไม่รู้จะนำยังไงแล้วอะคิดอะไรไม่ออกบอกตี buff นะครับคนดูโอเคไหมเกมนำเยอะๆอะอย่าไปออนะครับอย่าไปดักคงดักฆ่าแบบเลอะเทอะนะครับคนดู เกมนำปุ๊บไปฟาร์มหาเงินเอาเงินไปตบมัน2เลยเอา object 2บง2 buff เอาไปเลยเกมนำอย่างเงี้ยถูกป่ะคนดูอันดักดีไหมก็ดีส่วนหนึ่งครับคนดูแต่ถ้าพลาดมาทำไงอะถูกป่ะ เสียเด้อผมบอกให้ถ้าพลาดจังหวะดักมาทีนึงอะผมบอกนะอันนี้ย้ำเตือนนะครับถ้าอยากได้ดาวการันตีปิดกงปิดเกมนำแล้วนำอีกนำต่ออะเล่นแบบผมจังหวะนี้ เข้ามาไม่ดูอะไรเลยก็โดนไปก่อนนะ ตอนนี้ผมจะตีเลนกลางนะครับตัวของคลิปใหญ่ชนนะไอตัวของคลิปม่วงไม่ใช่คลิปใหญ่ตอนนี้ก็ขออนุญาตโยกนะครับโยกตีโยกตีแล้วก็ทำการกดดูดเลือดนะครับแล้วก็ทำการอาจจะโยกเลนบนหรือเปล่าถ้าไม่โยกก็ทำการจบเกมเลยละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณดูแกตายเหี้ยโอ้โหเล่นทันอยู่นะครับจังหวะนี้ก็ขออนุญาตตีเคี่ยนเคี่ยนไล่ตีไล่ฆ่าไล่ขายไล่เลื้อนไล่บ้าไล่ข้างประจาก่อนเลยครับจังหวะนี้จบเกมเลยละกัน ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่หัดเล่นซินนะครับ ก็ อยากฝากบอกไว้นะครับ กูติดเมส้มแล้วครับคนดู เจอกันเมื่อชาติต้องการ ไปละจู้ และโก้และโก้
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง TFT Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง ROV กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย